สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตกันสั้นๆ กับกำหนดการจัดงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดของ Apple ที่ประกาศวันจัดงานเรียบร้อยแล้วครับ โดยจะจัดขึ้นในวันจันทร์ที่ 18 ตุลาคมนี้ตามเวลาของสหรัฐอเมริกา ซึ่งในประเทศไทยของเราก็จะเป็นวันอังคารที่ 19 ตุลาคมนี้ครับ ในเวลา 0.00 น. หรือขึ้นวันใหม่ โดยจะยังคงจัดงานแบบสตรีมออนไลน์ ถ่ายทอดสดไปยังผู้ชมทั่วโลก สามารถดูการถ่ายทอดสดได้พร้อมๆกันจากหน้าเว็บไซต์ของ Apple หรือผ่าน YouTube Channel ของ Apple หรือแอป Apple TV บน iPhone iPad Mac หรือรับชมผ่าน Apple TV ครับ คาดกันว่าในงานนี้จะมีการเปิดตัว MacBook Pro รุ่นใหม่ที่ใช้ชิป M1X ในรุ่นจอ 14 นิ้วและ 16 นิ้ว ซึ่งเป็นจอแบบ Mini OLED ครับ รวมถึงการเปิดตัว Mac mini รุ่นใหม่ที่ใช้ชิป M1X เช่นกัน ไม่เพียงเท่านั้นยังคาดกันว่าจะมีการเปิดตัว AirPods 3 รุ่นใหม่ล่าสุดด้วยครับ แต่ทั้งหมดนี้ก็ต้องรอการยืนยันจาก Apple อีกที สัปดาห์หน้าเราคงได้คำตอบกันแล้วครับ เพื่อนๆรอผลิตภัณฑ์อะไรกันอยู่บ้าง คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันบ้างนะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรใหม่ๆ ผมจะรีบมาอัปเดตให้ทราบเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ